ที่ไม่ชอบอะคะก้นค่ะ เพราะว่า <laughs> ก้นแบน
เนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ก็มันใหญ่อะ
ก็หน้าท้องอะไรอย่างเงี้ย ก็มีพุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ชอบปากเพราะว่าปากห้อยแล้วก็เวลายิ้มเห็นเหงือกด้วยค่ะ
สะโพก มันใหญ่อ่ะ
รูปร่าง เพราะว่าเป็นคนที่อ้วน
น่าจะเป็นขาค่ะ
น่าจะเป็นฟัน
หูอะค่ะ
จมูกมั้งคะ แบบตอนดูโปรไฟล์ข้างๆ มันจะแบนๆนะคะ
มีตรงเนี้ย
ก็ ไม่รู้อะ
ไม่
ถามคำถามยากจัง
ไม่มี <laughs>